พี่เลี้ยง หนึ่งกันนะนับกันนะหนึ่งสอง เร็ว
บรุษสุดมันบรุษ
นี่นี่นี่อากี้อันนี้มันหลุดแล้วนี่นี่มาเอานี่มาใส่นี่แล้วเอากุญแจใส่อากี้ นี่นี่กับพ่อนี่ เอาใส่นี่เอาใส่ตรงนี้นี่เอาใส่ตรงนี้
บ่มันตัดออกมา
เห็นอยู่ ตัดหน่อย ตัดไปตัด ตัดหน่อยไปตัด
ใส่ได้ไหม
คนแท็กซี่เรียกที
ใส่ได้ไหมเอ่ย เอาใส่เร็วๆยันนิ้วเสีย
ปิดไว้ล็อกไว้เลยไอ้นี่มันจังบ่ได้ออก
<laughs> ต้องเลี้ยวไปเบิ้งนิ้วลีทุกนาที เอาใส่เอาใส่เร็ว ใส่ยังไม่ได้เลยเนี่ยมันหลุดแล้วไอ้กี้มันหลุดแล้วน่ะเอาใส่ดีๆแล้วมันหลุดแล้ว มันหลุดแล้วเอาใส่
พอมา
เอาใส่
หัว
ให้แม่เอาออกให้เรา
นอนนอนผมตัวบ่ได้ว่า
หัว แม่ หัว
ไปอาบน้ำตะเวน
ขอ
ขอ
กินข้าวแล้วไปออกกำลังกายบ่ นี่มูใส่ออกกำลังกาย
หมุนหมุนสิคะ
ไปเก็บเห็ด ไปกรีดยาง
เอาออกให้เพิ่นไหมนะ เอาออกให้เพิ่นนะ
ขอ ให้ไปขอ
เอาออกเลยเอาออกเลยมันก่อน <laughs> มัน นิ้ว
มาไม่นิ้วเอาให้แน่ นิ้วลูก
เอาอันไหน มาทำให้มา
เอาใส่ทีนี้
ล็อกแล้ว
เย่ใส่ได้แล้วตบมือตบมือตบมือเร็วๆไอ้กี้ตบมือใส่ได้แล้ว ตบมือสิคะ
อยากเอาออกไปจากวันนี้ เอาใส่เลยอยากเอาออกจากวันนี้
ออก
ออก
ทำไมทำไม
ทำอะไรใหม่
ทำใหม่
ไปบอกพี่นิวมามาดูไปบอกพี่นิวมาทำใหม่ ไปวิ่งไปบอก
หัวมา
ขอมา
หัว
ทำใหม่ทำใหม่
ขอมา
มาก่อน
พี่นิ้วแล้วนิ้ว
หัว เบาเบา
เบา
ใหญ่
เบา เอาอย่างเงี้ย
เขามาแต่ดู นี่จริงเก๊ก
เบา
เอาออกให้มันได้เลยไอ้เกียร์ออกได้ไหม
เย็นมุ่นเป่าเป่าอันนั้นมาไว้เป่ากุญแจเร็ว เอา
หวังมากกูที่อยู่
กูเป็นมือแตกมือเตียงกูแต่กูต้องเลิกกูบาด วันนี้มันมือเตะ
อืม
กระเบิ้งกระเบิ้งกูกู
ออกได้แล้วพอ ต่อไปเฮ็ดได้บ่ไปนะ
มี
หนาหนาวแหละไม่ไงแต่ทำไม่ห่อนเหมือนเดิม
มันนี่เอาก็
อืมอืม
เอาแดดกระแดด เอาเฮ็ดนี่เอา
รถมา รถมาไอ้กี้
เฮ้ย
ไปบอกพี่นิวมาทำให้เร็ว
นิวเร็ว
ไป
บอกพี่นิว
จี
ช่วยด้วยว่าซั่นช่วยด้วยเร็ว พี่นิวช่วยด้วยเร็ว ช่วยด้วย
เอาออก เอาออก กี้เอาใส่ใหม่
ไม่
ไม่ช่วยแล้วนะ
นี่นี่
นิว
มานั่ง
บอก
ท่านผู้ชม ไปนั่งเป็นท่านผู้ชม ไปนั่งชม